สนับสนุนโดย Royal Goodwill Resort and Farm อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี 081 984 1986 คิดถึงที่พัก คิดถึง Royal Goodwill Resort
NETA V2 มีอะไรใหม่บ้างนะครับ นี่ผมอยู่บูธ NETA V แล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ NETA V นะครับ มีอะไรใหม่บ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ มี NETA V2 เปิดตัวใหม่มา วันนี้มาโชว์เต็มเลย สีสันสดใสน่ารัก ตามสไตล์ของสาวๆ แม่บ้านไว้ส่งลูกในเมืองนะครับ ไปดูกันครับ NETA V2 เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ นี่ รถครอบครัวขนาดเล็กสำหรับคนที่ใช้ในเมืองนะครับ ไฟสวยงามนะครับ มีเหมือนรอยยิ้มนิดๆเวลาวิ่งนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นดำด้านนะครับ จะมีกิมมิคเล็กๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นสเตนเลสนะครับ เป็นลายสเตนเลสนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นพลาสติกนะครับ ช่องดักลมอันนี้เป็นช่องเป็นแค่ลายอย่างเดียวไม่ใช่ช่องดักลมนะครับ นี่มีแต่สีหวานๆถูกใจแม่บ้านแน่นอน ไว้รับส่งลูกนะครับ ไว้รับส่งเด็กๆไปโรงเรียนนะครับ วิ่งในเมืองค่อนข้างจะดีนะครับ แบตขนาดเล็ก ยางขนาด 185 55 R16 ลายเป็นสีแบบนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ ช่องชาร์จจะเป็นอันนี้ นี่นะครับ ช่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ กระจกมองข้างอย่างนี้เลยนะครับ เส้นสายเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นตัว NETA V2 แล้วนะครับ ยางหลัง 185 55 R16 นะครับ มีดิสเบรก4ล้อนะครับ มีด้านหลังไฟท้ายลาดไปเลยจากซ้ายไปขวานะครับ ไฟท้ายสวยงามนะครับ มีที่ปัดน้ำฝนหลังให้ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ อันนี้มีดีนี่โลโก้สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ไปเข้าไปดูข้างใน เข้าไปดูข้างในอ๋อเบาะนั่งโอเค เป็น หนังสังเคราะห์ให้มันค่อนข้างจะดีนะครับก็ดูแล้วอกกระชับดีนะครับ ไปนั่งกันหน่อยสิ ปรับไม่มีไฟฟ้านะครับเบาะปรับมือหมดเลย เดี๋ยวปรับก่อน เปิดอะไรไม่ได้เลยไม่มีกุญแจ นี่พวงมาลัยเป็นแบบนี้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นที่ชาร์จแบต มีที่ชาร์จแบตให้มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ที่จุดบุหรี่ให้ที่ใส่แก้วนะครับ2ช่องนะครับ เลยเนาะฝั่งด้านนี้ก็จะแข็งหมดเลย นะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้าราคาประหยัดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่กระจก ไม่มีไฟมาให้นะครับ โอเค ข้างหลังก็ดูนั่งก็พอได้อยู่นะครับ แต่อันนี้เปิดอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองไปนั่งเบาะหลังกัน เบาะหลังอันนี้ตำแหน่งที่ผมปรับมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ลองขึ้นไปนั่งดู นี่นะครับ ผมสูง173ตำแหน่งที่ผมปรับมาเมื่อสักครู่นี้ก็ติดเลย แต่ว่ามีสอดเท้าเข้าไปได้ ข้างหลังก็ถือว่านั่งไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่นะครับ เบาะก็นั่งค่อนข้างจะดีแล้วก็ เอนได้พอสมควรเลยแต่ว่าไม่มีที่พักแขนตรงนี้กับช่องวางแก้วด้านนี้นะครับ เบาะหลังมีที่เก็บของให้นิดนึงไม่มีแอร์นะครับไม่มีปรับอะไรให้เลยไม่มีที่ชาร์จอ๋อมีที่ชาร์จโทรศัพท์มาให้1จุดนะครับตรงนี้ นี่ประมาณนี้ โอเค NETA V2 นะครับข้างหลังก็เก็บของได้นิดนึง ก็ถือว่าขับในเมืองนะครับ เดี๋ยวไปดูคุยเรื่องสเปคให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ V2 นะครับไฟหน้าเปลี่ยนจากเดิมเป็น LED แล้วนะครับกันชนด้านหน้าดีไซน์ใหม่นะครับช่องดักลมด้านหน้าดีไซน์ใหม่นะครับไฟท้ายดีไซน์ใหม่ นะครับ ก็มีอะไรใหม่หลายอย่างนะครับ ขนาดมิติความยาวนะครับ 4,070 มิลลิเมตรความกว้าง 1,690 มิลลิเมตรนะครับความสูง 1,540 มิลลิเมตรนะครับฐานล้อ 2,420 มิลลิเมตรนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 59 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุด 150 นิวตันเมตรนะครับแบตเตอรี่ขนาด 40.7 กิโลวัตต์อาวนะครับ ความเร็ว top speed เคลมจากโรงงาน 121 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะวิ่งได้ไกลสุด 384 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ NETA V